คลิปนี้มีคำหยาบ ต้องขออภัยในคำหยาบ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง VM กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา
มาตอบคำถามนะคะว่าเราจะสนิทกันแค่ไหน
หืม ใช่คำถามวัดใจเลยนะ ก็คือแบบ ก็คือกฎก็จะเป็นดังนี้นะคะ
กดเลยอ่ะกดเลย
กฎมีดังนี้ เราจะต้องมายิงฉุบกัน ใครยิงฉุบชนะ จะได้เป็นคนเริ่มให้อีกฝ่ายทายตามข้อที่กำหนดค่ะ
ก็ประมาณนี้นะคะก็
มึงอ่านกันเลย
ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะรู้ใจกันมากแค่ไหนนั่นเอง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมายิงฉุบกันมายิงฉุบฉุบอ่าคำถามแรกชอบสีอะไร
สีเหลืองฟ้าดำ
ถูก <laughs>
อ่ะอีกฝ่ายอันนี้ของกู
ข้อสองอ่า
ข้อสองกูชอบกินอะไรอีกฝ่ายชอบกินอะไร
น้ำโออิชิรสแตงโม
ถูกเก่งแต่ถูก
Wow.
ถูกไม่หมด
อ้าว
กูบอกผลไม้
ค่ะ อ๋อ
<laughs>
เออตามนั้นแหละเออข้อสามอีกฝ่ายไม่ชอบอะไรชอบอะไร
อ่ะอ่ะ มีเหรอน่าจะแบบเป็นคนแบบขี้เอาใจอ่ะเออถ้าแบบไม่สนใจอะไรจะงอนและเราไม่ลงรายละเอียดมันก็จะแบบเฮ้ยมี่ฉันเพื่อนเก่าเธอนี่ไปคุยกับเพื่อนใหม่เธอไปเอาเอากูเป็น
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เพื่อนกันมานานกว่ามันอีกมันแม่งโกรธกูแล้วเอออะไรประมาณนี้
เออถูกก็ได้
ข้อสี่อ่ะอีกฝ่ายชอบสัตว์อะไร
มึงอะนะ
อ่ะฮะ
ไอเนี่ยชอบสัตว์อะไรวะไอเนี่ย
เออไอเนี้ย
<laughs>
<laughs>
มันชอบแมวไป
ผิด
เอาหมา
ผิด
เอาชอบ
ชอบนก
ว้ามันชอบนกอันนี้ไม่รู้เลยจริง
ไม่นกก็ผีเสื้อ
อ่ะ เอาเกิดวันอะไร
ยี่สิบห้าเมษายนสองห้าห้าศูนย์ค่ะเขาเกิดก่อนมันสามวันนะคะ
โอเคมันถือว่าข้อนี้มันได้เปรียบนะทุกคน
อีกฝ่ายชอบทำอะไรมากที่สุดอ่ะข้อนี้มึงตอบไม่ได้ชัวร์
ชอบนอนกับกิน
ผิด
อ้าวเหี้ยได้ไงวะมันชอบทำอะไร
กูออกกำลังกายแล้วก็ชอบคิดแบบเป็นเรื่อยเปื่อยชอบแบบคิดมีความแบบ
คิดถึงอะไรอย่างนี
เออคิดถ้ึงอ่ะข้อเจ็ด
เจ็ดของกูอีกฝ่ายชอบเล่นแอปเออกูอะชอบเล่นแอปอะไรในโทรศัพท์มากที่สุด
ไอจี
ผิด YouTube เอาสิ
แต่
เออกูชอบชอบดู
โตขึ้นมากูอยากเป็นอะไรโตขึ้นมา
ทนายทนาย
ถูกแต่ยังถูกไม่หมด
ทนาย เออ
อ่ะอ่ะอีกอีกอย่างทนายแล้วอะไรอีก
มันมันเคยบอกอยู่ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
เฉลยแล้วกันเนาะเปิดหมูร้านหมูกระทะ
อ๋อเออใช่มันจะเปิดกับกูอยู่นี่หว่า
เออจำไม่ได้ทุกคนมันจำไม่ได้
ความจำเสื่อม
ดูมันไม่ใช่เพื่อนกูแล้วเนี่ยโอ้
เอ้า
แย่ว่ะครูแย่
ไม่คือกูผิดเหรอ
ใช่
อ่ะสำหรับคำถามในวันนี้นะคะก็ได้
ก็แตกหักกันไปแล้ว
เออก็
อุ้ยแรงมากแม่
โอเค
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
แรงมากแม่
ข้าวปลา
โอเค สำหรับวันนี้ก็ <laughs> หรือจริงเหรอ
กระปุกกูหลุดเลย เออ
โอ้ย ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแปดคำถามวัดใจนั่นเอง
ใช่
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย